ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ใน7วันข้างหน้าของคนที่เกิดวันศุกร์นั้น จะเจออะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Emperor ค่ะ ใบที่2ค่ะ ไพ่สังฆราชค่ะ ใบที่3ค่ะ The Chariot ค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่ออกมาดีมากๆค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันศุกร์เลยนะคะ ใบแรกของคุณ The Emperor คุณเป็นคนที่ตัดสินใจหรือทำงานอะไรแล้วเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ในเรื่องของการงานของคุณ ถ้าคุณทำด้วยตัวของคุณเอง ตัดสินใจหรือว่าลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนั้น คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ตัวไพ่นั้นก็มีความหมายอีกแบบนึงนะคะ นั่นหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้คือองค์พระศิวะนะคะ ในส่วนของไพ่สังฆราชนะคะ ไพ่สังฆราชเนี่ย ถ้าดูในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะบอกว่า ในช่วงนี้ของคุณเนี่ย คุณจะมีเรื่องของการเงินที่ ค่อนข้างจะมีรายจ่ายนะคะ แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนการงานนะคะ ช่วงนี้ของคุณเนี่ย การเรียนของการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เข้ามาเยอะค่ะ แต่คุณทำงานแบบ สบายๆนะคะ ไม่ได้แบบหนักหรืออะไรนะคะ หรือ ถ้าเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็หมายความว่าช่วงนี้ของคุณนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ค่ะ ของไพ่เดอะชาร์ลอตนะคะ ในเรื่องของงานของคุณนั้น คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะ หรือการเรียนของคุณนะคะ และไพ่ใบนี้ก็ยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของ กษัตริย์นักรบนะคะ อย่างองค์พระนเรศวรนะคะ หรือองค์พระเจ้าตากสินนะคะ ถ้าใครนับถือกันก็ลองไปไหว้ค่ะ ในช่วง 7 วันนี้ของคนที่ เกิด วันศุกร์นะคะ สิ่งที่คุณจะพบเจอนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้ หรือการเรียนของคุณในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเยอะค่ะ แต่คุณก็ยังทำงานได้อย่างสบายนะคะ ไม่ได้หนักจนเกินไป ไม่ได้เหนื่อยมากจนเกินไปนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ใช้จ่ายอย่าง สบายๆค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ และไพ่ยังบ่งบอกว่าในช่วงนี้ของคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณคอยดูแลปกป้องคุณอยู่นะคะ ให้คุณรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ รวมถึงฝ่าฟันอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ท่านคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ ถ้าใครที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่หรือตัวเองนับถือ เทพเจ้า องค์ไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองไปไหว้ไปขอดูนะคะ ท่านจะได้ปกป้องคุ้มครองคุณค่ะ โดยเฉพาะคนที่นับถือ องค์พระเจ้าตากสินหรือองค์พระนเรศวรนะคะ ลองไปไหว้ดูนะคะ แล้วก็ขอท่านนะคะ ท่านจะได้ช่วยคุณให้พ้นจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆค่ะ ก็ถ้าถูกใจกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ